วันแรกที่เจอเขาอะครับมันรู้สึกถูกชะตามาก คือผมเนี่ยก็แน่นอนว่าเรากว่าจะเจอเขาเราก็ผ่านความรักมาหลายรูปแบบ พอวันที่เราเจอเขาเนี่ยเรารู้สึกเราไม่อยากทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจตลอดชีวิต วันนี้ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้ ผมไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
เราเจอเขามันคือเหมือนคนที่มีมายเดียวกันแบบทุกอย่าง เขาบอกว่าเราเป็นพลังบวกของเขา เขาก็เป็นพลังบวกของเรา ต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจกัน เราฟังเขา เขาฟังเรา แล้วมันก็แบบดีตลอดเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีมากๆเหมือนกัน
ผมในนามของตัวแทนของทั้งสองคร ครอบครัวขอบพระคุณท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านที่กรุณาสละเวลาของท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับ น้องหนึ่งและน้องวาวน้ำ
ทั้งคู่นะก็จะไปสู่จุดหมายที่ต้องการอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาครับ
ผมอยากจะฝากไว้สามอย่าง อดทน อภัย และมี communication ซึ่งกันและกัน อย่างใจจริงนะครับ
เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุด แล้วเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดในยุคนี้ก็ว่าได้นะคะ ดูจากความรักกันนานๆนะคะ